น้องผู้ชายอายุ 21 ปีนะครับบอกว่ายังโสดแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ทางเพศเลยสักครั้งแต่ได้ศึกษาจากหนังสือแล้วก็วิดีโอวงเล็บอย่างว่า <laughs> อยากทราบว่าเมื่อชายหญิงมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยทั้งคู่จะมีอารมณ์ความสุขเสียวสยิวซ่านอารมณ์อย่างนั้นหรือเปล่าโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะส่งเสียงร้องประดุจขาดใจตายเนี่ยปกติจริงๆมีเพศสัมพันธ์มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้เขาถามมานะฮะก็ผมสงสัยจริงๆ
ครับ
<laughs> สงสัยน้องนี่จะดู วิดีโอมากไปหน่อย
คืออย่างนี้ฮะ
ครับ
หนังเนี่ยมันมี3ระดับ คือมันก็จะเริ่มต้นจากหนังธรรมดา แล้วก็อาจจะมีฉาก love scene บ้าง
ครับ
แล้วก็จะมีหนังเรทเลยนะเรท R
อ๋ออันนั้นอันแรกที่คุณหมอพูดนี่ PG
P
PG แล้วก็มา R
แล้วก็ R นี่ก็จะเป็นเรื่องที่มีเรื่องเพศหลายๆฉาก แล้วก็แสดงถึงการร่วมเพศตรงไปตรงมา
ครับครับ
แล้วก็พอ X นี่ก็จะเป็นอาการมีเพศสัมพันธ์แบบอาจจะดูเป็นท้องเรื่องหลักเลย ทั้งเรื่องมีแต่ร่วมเพศ
โจงครึ่มเลย
และ โจงครึ่มแล้วก็รวมทั้งไป
นะฮะ
แบบมีเพศสัมพันธ์แบบวิตถารต่างๆด้วย
ครับ
คือพูดง่ายคือว่ายิ่งดูหนังเรทเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้ที่จะบอกว่าได้ศึกษาเนี่ยก็จะได้แต่สิ่งซึ่งเป็นแบบความเข้าใจผิดในเรื่องเพศมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ
คือถ้าดูหนังที่เป็นฉาก love scene ธรรมดาเนี่ยก็ความเข้าใจค่อนข้างจะตรงกับชีวิตธรรมดา
อ๋อครับครับครับ
พอไปดูเกรด R นี่ก็เริ่มผิดไปจากความชีวิตความเป็นจริงแล้ว
เออ
เช่นร้องอะไรกันมากมายอะไรเงี้ยนะคือมันไม่ในชีวิตจริงมันไม่อย่างนั้นหรอกนะครับ คือก่อนตอนที่คนเราถึงจุดสุดยอดมันก็มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอยู่ในภาวะที่แบบมัน มีความรู้สึกเป็นสุข
ครับ
นะครับ แล้วก็มีความรู้สึกความบางความรู้สึกอาจจะถึงกับรู้สึกเบลอเล็กน้อยนะแต่ถึงขนาดควบคุมตัวเองไม่ได้ร้องอะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่หรอก
เออ
แล้วถ้าเกิดในชีวิตจริงเกิดเราร้องอย่างนั้นเนี่ยคือเราปรุงแต่งขึ้นมาเอง
อ๋อ
คือเกิดจากธรรมชาติของเราเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เนื่องจากเราดูหนังบ่อยๆเราเลยเราเอาบ้าง
ครับครับ
<laughs> เพราะที่สมมติในชีวิตจริงเราร้องกันอยู่เนี่ยมันก็คือร้องตามหนังแต่ไม่ใช่ร้องตามที่ธรรมชาติเขาเป็นอยู่เราไปปรุงแต่งเอาเองว่างั้นเถอะ
อ่า ให้ อ่า ครับ เพื่อให้เพื่อนบ้านเขาอิจฉาพูดง่ายๆ